รถไฟลาวจีนมาแล้วเด้อ สบายดี สบายดี
เทือกเขาสวยมากอ่ะ ดูดิ มีน้ำตกด้วย ระหว่างช่องเขานั่นน่ะ ค่าปี้นะครับ ฟังไม่ผิดครับ ค่าปี้ นี่เริ่มต้นที่สถานีเวียงจันทน์ นี่ก็เป็นเรทราคานะครับ ถึงแล้วครับ สถานีหลวงพระบาง โอ้ นี่ก็น่ากินนะ หมกปลาน้ำโขงครับ นี่นะครับ เมนูของค่ำคืนนี้ครับ ตำหลวงพระบางมาถึงแล้ว ไม่กินไม่ได้ ตำหลวงพระบาง เส้นใหญ่ๆ นี่ original ส่วนตัวผมชอบหลวงพระบางมากกว่าครับ ตำจอก
ຈີນກັບລາວເຊື່ອມສອງແຜ່ນດິນ ทำมาหากิน สร้างสายสัมพันธ์
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ เจอกับ Liam Forest อีกแล้วนะครับผม ทริปนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะครับไปเที่ยวที่ สปป.ลาวนะครับ ฉลองการเปิดด่านชายแดนนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาทุกท่านไปนั่งรถไฟเล่นกัน ไม่ adventure แล้ว ไม่ขี่มอเตอร์ไซค์ละ ไปนั่งรถไฟเล่นดีกว่า ไป เดี๋ยวเราต้องไปติดต่อเรื่องทำเอกสารข้ามด่านก่อนนะฮะ แล้วก็ไปแลกตังค์ด้วย เดี๋ยวดูว่าเราจะเป็นเศรษฐีไหมวันนี้ เราจะได้ตังค์ไปช็อปที่เมืองลาวเยอะขนาดไหนนะ ตามไป อันนี้ก็จะมีเอกสารที่เราแคปมาจากหมอพร้อมแล้วก็ปริ้นมานะครับ เพราะเรามีพาสปอร์ตกันอยู่แล้ว เราก็ใช้แค่นี้แหละในการข้ามไปหลวงพระบางวันนี้นะครับ หลังจากที่เราทำเรื่องเกี่ยวกับเอกสารข้ามด่านแล้วนะครับ เราก็จะข้ามไปขึ้นรถเพื่อจะต่อไปยังสถานีรถไฟเวียงจันทน์นะครับ ก็น่าจะถ่ายได้แค่นี้ครับ เพราะว่าเข้าไปข้างในก็ถ่ายไม่ได้แล้ว ก็เดี๋ยวไปติดตามชมตอนที่เราข้ามฝั่งไปแล้วก็ขึ้นรถไปลงที่สถานีเวียงจันทน์กันนะครับ โอเค ตามไปดู นะครับ ไปเลย ก็หลังจากที่เราเข้ามาด่านฝั่งลาวแล้วนะครับ ฝั่งเวียงจันทน์นะครับ เจ้าที่เขาก็จะมีเอกสารแบบนี้ให้เรากรอก information นะฮะ เนี่ยเป็น Immigration Department ลาว PDR ก็จะเป็นข้อมูลส่วนตัวนะครับ ก็กรอกข้อมูลส่วนตัวตามพาสปอร์ตหรือว่าตามหนังสือผ่านแดนนะฮะ เรากรอกเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นรถตู้ไปสถานีรถไฟความเร็วสูงลาวจีนนะครับ ในเวียงจันทน์ โอเค ไปนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปหาที่แลกเงินกัน น่าจะขั้นต่ำอะเป็นล้านอะ ไปแลกเงินกันดีกว่า ตอนนี้เราได้ที่แลกเงินแล้วครับ
แลก 6,000 เด้อ
ซิมมินิต 5 กิก ใช้ได้ 3 วัน
3 วัน เน็ต 5 จิก ไม่มีค่าโทร 80 บาท
เราซื้อสองซิมเลยนะครับ ตกเป็นเงินกีบก็ 40,000 กีบ ก็ 80,000 กีบครับ สองเบอร์ โอเค เปลี่ยนเลย
แต่ว่าแบกนู่นแบกนี่
มาลาวนี่
นี่นะครับเรามาถึงแล้วนะครับสถานีรถไฟความเร็วสูงนะครับเส้นทางเวียงจันทร์คุนหมิงนะฮะแต่ตอนนี้รถไฟเขาน่าจะเปิดแค่ถึงปลายทางสถานีบ่อเต็นนะครับรถไฟเราออกตอน4 โมงเย็นนะฮะเดี๋ยวเรามีเวลาชั่วโมงนึงเดี๋ยวมาเก็บภาพบรรยากาศรอบๆสถานีให้ดูแล้วก็เดี๋ยวไปดูวันตัวปี้นะครับว่าเขามีตารางเดินรถกี่รอบนะฮะต่อวันนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกัน โอเคครับตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงสถานีรถไฟความเร็วสูงลาวจีนแล้วนะครับตอนนี้อยู่ที่สถานีเวียงจันทร์นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปจัดการเรื่องตั๋วหรือก็ปี้นะครับปี้ก็คือตั๋วนะครับทริปนี้ผมซื้อตั๋วรถไฟกับเอเจนซี่นะครับหรือบริษัททัวร์เองเพื่อความสะดวกของผมเองนะฮะการที่จะมาซื้อตั๋วรถไฟที่เนี่ยไปเที่ยวหลวงพระบางหรือวังเวียงนะครับคือต้องมีเวลาล่วงหน้า1วันนะไม่สามารถที่จะเดินมา walk in แล้วซื้อตั๋วได้เลยนะฮะต้องมาล่วงหน้าก่อน1วันผมเลยไม่สะดวกในการที่จะทำแบบนั้นนะครับก็เลยเลือกที่ใช้บริการของเอเจนซี่ขายตั๋วที่ฝั่งไทยนะครับผมแล้วซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้วแต่ว่าเดี๋ยวผมจะไปดูข้อมูลตารางการเดินรถมาฝากท่านผู้ชมนะฮะว่ามันมีกี่รอบกี่รอบอะไรยังไงนะฮะเดี๋ยวตามเข้าไปดูครับแล้วก็บรรยากาศภายในด้วยไป ตอนนี้ผมก็กำลังจะเดินไปที่บ่อนตรวจปี้นะครับหรือว่าเป็นเคาน์เตอร์ที่เราจะเอาตั๋วไปให้เจ้าที่ของสถานีรถไฟเขาตรวจนะครับ รอบการเดินรถของผมในทริปนี้ก็จะเป็นรอบ4 โมงเย็นนะฮะแต่ว่าเรามาถึงก่อนเวลา1 ชั่วโมงก็เหลือเวลาพอที่จะเก็บบรรยากาศแล้วก็เอาภาพสวยๆงามของสถานีรถไฟแห่งนี้ที่เวียงจันทร์นะครับมาให้ท่านผู้ชม ได้ทราบกันนะฮะโอเค ไปดูบรรยากาศวันนี้วันธรรมดานะฮะคนไม่เยอะมากถือว่าโอเคเลยใกล้ๆเวลาครับเราก็จะเดินเข้าไปที่ช่องนี้เลย ก็มีประชาชนที่มาใช้บริการนะครับเข้าแถวรอประตูเปิดเพื่อที่จะเข้าไปรอที่บริการนักท่องเที่ยวนะครับแต่ตอนนี้ไม่ถึงเวลาที่รถไฟจะมานะครับเหลือเวลาเยอะเลย standby ไปก่อนโอเคเดี๋ยวไปหา information ดีกว่าว่าตารางการเดินรถมีกี่รอบบ้างนะครับเดี๋ยวจะได้อัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะฮะ
รถไฟขบวนนี้จะมีด้วยกันอยู่ 2 รอบนะครับ คือรอบเช้า 7:50 น.และรอบถัดไปคือ 16:05 น.นะครับ
ก็เดี๋ยวจะมาให้ดูประกาศ เรทราคาค่าปี้นะครับ ฟังไม่ผิดครับค่าปี้ ค่าปี้คือค่าตั๋วนั่นแหละ <laughs> นี่เริ่มต้นที่สถานีเวียงจันทร์นี่ก็เป็นเรทราคานะครับวังเวียงกาสีหลวงพระบางนะครับผมเราจะไปที่สถานีหลวงพระบางนี่แหละโอเคนี่เป็นเรทราคานะครับเป็นเงินกีบนะครับวันนี้เราเดินทางมาเป็นรถไฟชั้นหนึ่งนี่นะครับ นี่ตั๋วเรา ชั้นหนึ่งเวียงจันทร์หลวงพระบางนะครับผมนี่ตั๋วของเราปี้ของเรานะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะต้องไปให้เจ้าที่เขาตรวจปี้นะครับ แล้วเราก็เข้าไปนั่งรอกันที่ด้านใน เดี๋ยวเราจะต้องตรวจสัมภาระนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับโอเคครับตอนนี้ผ่านด่านตรวจสัมภาระเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปนั่งรอดีกว่าอีกประมาณสักครึ่งชั่วโมงรถไฟก็จะออกแล้วนะฮะก็เดี๋ยวไปชมบรรยากาศเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับ feel เหมือนสนามบินเนี่ยกว้างขวางมากสะดวกสบายใหม่กิ๊กเลยเพิ่งเปิดใช้ได้ไม่นานนะที่นี่ดูบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปนั่งพักผ่อนก่อนแล้วกันก่อนรถไฟจะมา มีแอร์นะครับหายห่วงเย็นสบาย
รถไฟลาวจีนมาแล้วเด้อ สบายดี สบายดี
ไปครับเดี๋ยวเราต้องไปหาโบกี้ก่อนโบกี้ไปอยู่ตรงไหนนะครับไม่เคยมาเหมือนกันมาครั้งแรก
ตู้หมายเลข1
ตู้หมายเลข1นะครับ
ชั้น 1
ชั้น 1
เลขที่นั่ง 4 D ด็อกของเบอร์อะไร
ตู้เบอร์ 1ครับโอเคเดินไปหัวขบวนไปกันโอเคครับตู้เราเป็น ตู้รถไฟชั้น 1นะครับเดี๋ยวจะเดินไปทางด้านหน้าขบวนนะจริงๆแล้วขบวนนี้วิ่งไปถึงคุนหมิงเมืองจีนนะครับแต่ว่าตอนนี้ประเทศจีนยังไม่เปิดด่านนะครับก็จะวิ่งไปสิ้นสุดแค่ปลายทางสถานีบ่อเต็นเท่านั้นนะครับแต่ว่าเราก็จะไปลงที่หลวงพระบางนะครับสตาร์ทที่สถานีนครหลวงเวียงจันทร์
กระเป๋าน้อยอยากจะเอาขึ้นรถเด้อ
4
สบายดี เออ CF ด้านในเลยเด้อ
ขอบใจ 014ครับ
ຍິນດີຕ້ອນຮັບບັນດາທ່ານຜູ້ໂດຍສານຂຶ້ນນັ່ງລົດໄຟ EMU ຂອງບໍລິສັດທາງລົດໄຟລາວ-ຈີນຈຳກັດ
เอ๊ะถึงแล้วถึงแล้ว ได้ที่นั่งแล้วโอ้ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บสัมภาระก่อนนะครับ รีวิวหนะครับการขึ้นรถไฟประเดิมขบวนลาวจีนครั้งแรกครับรู้สึกไงครับ
คือห้องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะข้างในห้องโดยสารนี่คือใหญ่มากแล้วก็เบาะก็คือใหญ่กว่าเครื่องบินนะตรงเนี้ยกว้าง
เนาะ
มีที่วางเท้าให้ด้วยนะดูดิ
เหมือน
นี่
ซีทเขาเหมือนเครื่องบินเลยเนาะ
เหมือนเครื่องบินแบบว่า
ใหญ่กว่า
แบบดีกว่าเนาะมีที่เหยียบเท้าด้วยแล้วก็ที่วางกระเป๋าก็เหมือนในเครื่องบินเลย
แต่ว่ามันใหญ่กว่ามากอะ อันนี้เราอยู่ที่ขบวนชั้น 1เนาะขาไปเราอยู่ชั้น 1
ชั้น 1 ใช่ค่ะเราขึ้นชั้น 1นะคะ
โอเค
ตรงนี้นะคะเวลาขึ้นรถเนี่ยก็จะต้องดูดีๆว่าขบวนหมายเลขอะไรเพราะว่ามันจะไม่ได้มีเกตอะค่ะทางออกคือทางเดียวเลยเดินออกมาแล้วก็ต้องมาดูหมายเลขขบวนนะคะจะมีอยู่ที่จอรถแล้วก็เลขที่นั่งอันนี้ขบวนตู้หมายเลข1แล้วก็เลขที่นั่งอะค่ะมันก็จะระบุอยู่ตรงนี้
นี่ เราก็จะนั่งบนรถไฟขบวนนี้แหละปลายทางของพวกเราก็คือสถานีหลวงพระบางนะครับใช้เวลาประมาณไม่น่าจะเกิน2 ชั่วโมงครับ แล้วก็จะลอดถ้ำด้วยก็จะมืดอยู่ช่วงหนึ่งแหละช่วงสถานีกาสีนะครับจะมืดเลยกลางวันนี่แหละจะมืดแต่ไปโผล่ทีคือ หลวงพระบางเลย เดี๋ยวจะมารีวิวห้องน้ำในรถไฟนะ ก็ได้บอโอเค โอ้ห้องน้ำหรูมากอะ เห็นว่ามันจะมีห้องที่เป็นแบบชักโครกเลยนะครับ แต่ว่าผมเดินมาเนี่ยมันเป็นโถยองนะฮะนี่นะครับบรรยากาศโอ้ดีนะถือว่าโอเคอยู่ หรูหรามาตรฐานพรีเมียมอยู่ครับกับขบวนอันนี้ชั้น 1นะครับ ที่ผมนั่งอยู่เป็นชั้นขบวนชั้น 1นะฮะเดี๋ยวขออนุญาตทำธุระส่วนตัวกันนะครับผม
ในชั้นเก็บม้ຽນເຄື່ອງ
รถไฟออกแล้วนะครับ
ສຳລັບ ກະເປົາ ກະລຸນາ ວາງໄວ້ເຄື່ອງອື່ນໆ ທີ່ຢູ່ດ້ານ ຂ້າງກະເປົາ
ออกตรงเป๊ะเลย 16:05 อ่ะ เดินทางออกแล้ว
ແມ່ນ ໃຫ້ທ່ານເກັບໄວ້ນຳໂຕຂອງທ່ານ
เดี๋ยวจะมีพนักงาน สาวๆนะครับเข้ามาตรวจปี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราให้ดูนะครับว่าพนักงานบริการที่นี่นะครับ
ตรวจประมาณรอบที่ 3
สวยขนาดไหน ขอบใจ วันนี้เราแลกเงินเป็นเงินกีบเท่าไหร่ครับวันนี้ โหเป็นล้านเนี่ย ได้กี่ล้านแล้ววันนี้
ในมือของเราตอนนี้นะคะ มีอยู่ที่ประมาณ 3 ล้านค่ะ
3 ล้านนะเป็นเงินไทย
ไม่ใช่ 3ล้านบาทนะ 3ล้านกีบค่ะ
เป็นเงินไทย เป็นเงินไทยตอนนี้ก็คือเราแลกด้วยเงินไทย
เดี๋ยวให้ดูแบงค์
6,000 บาทนะครับทริปนี้เราจะใช้เงินแค่ 6,000 บาท
อันนี้เดี๋ยวจะมาบอกทริคการคำนวณนะคะ ถ้าสมมุติว่าราคาของ 100,000 กีบอะค่ะ ให้เราเอาเลขหน้าลูกน้ำใช่ไหมคะ เอาเลข 100 คูณ 2 ค่ะ ก็คือประมาณ 200 บาท วันนี้เราแลกไปทั้งหมด เราแลกไป 6,000 บาทคูณ 5.5
พกเงินเป็นล้านนะโอเค
รถไฟแล่นมาจากแดนไกล จากแผ่นดินใหญ่สป.จีน จีนกับลาวเสื่อมสองแผ่นดิน ทำมาหากินสร้างสายสัมพันธ์
ທາງໜ້າ ຕາມທິດທາງທີ່ລົດມຸ່ງໜ້າໄປຂອງຜູ້ໂດຍສານເຄື່ອງລົງລົດ ສຳລັບປະຕູດ້ານຫຼັງ
ตอนนี้รถไฟก็เดินทางมาถึงสถานีวังเวียงแล้วนะครับ ก็จะจอดอยู่ประมาณแป๊บเดียวไม่นาน แล้วก็จะต่อกันที่ไปหลวงพระบางเลย เดี๋ยวให้ดูวิวนะครับ ตรงสถานีวังเวียง สวยมากเทือกเขา บริเวณสถานีวังเวียงนะครับ โอ้ใหญ่มากอะในกล้องไม่รู้ใหญ่หรือเปล่า แต่ของจริงแบบสายตาเห็นเนี่ย ใหญ่มากเนี่ย เข้าชานชาลาสถานีวังเวียงแล้ว วังเวียง ว้าว คนน้อยสถานีวังเวียง มีโรงแรมด้วย ดู มีโรงแรมตรงวังเวียงด้วยนะ นั่นแหละ โอเคเขาน่าจะจอดรับผู้โดยสาร สักแป๊บหนึ่งแหละสถานีนี้ไม่น่าจะจอดนานนะ เพราะว่าคนน้อย ก็เดี๋ยว พอ ลอดถ้ำแล้วก็ไปโผล่ที่สถานีวังเวียง เดี๋ยวตัดภาพให้ชมใหม่นะ กับบรรยากาศ ระหว่างทางนะ
ข้างกระเป๋าเดินทางของท่าน แม่นให้ท่านเก็บไว้นำโตของท่าน เพื่อหลีกเลี่ยงการตกเหี่ย
อู้ เดี๋ยวครับเป็นบรรยากาศระหว่าง
ที่จะส่งผลกระທົบเฮ็ดให้คนอื่นบาดเจ็บนี้กำลังเข้าจอดอยู่สถานีหลวงพระบาง
สองข้างทางนะครับ หลังจากออกจากสถานีวังเวียงนะครับ เทือกเขาสวยมากอ่ะดูดิ มีน้ำตกด้วยระหว่างช่องเขานั่นน่ะ โอ้วิวยังสวยอ่ะตรงเนี้ย ตอนนี้รถไฟก็เข้าอุโมงค์น่าจะเป็นอุโมงค์ยาวๆเลยครับตั้งแต่สถานีวังเวียงนะครับจนน่าจะไปออกสถานีหลวงพระบางนะครับผมตอนนี้ก็อยู่ในถ้ำเรียบร้อยแล้วในอุโมงค์เรียบร้อยแล้วมันมืดนี่แหละ โอเค เดี๋ยวออกจากอุโมงค์แล้วลงสถานีหลวงพระบางเดี๋ยวอัปเดตให้ดูใหม่อีกรอบหนึ่งนะฮะ มาครับเดี๋ยวจะรีวิวซีทหรือว่าที่นั่งของรถไฟชั้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาดู ปุ๊บตรงนี้ ชึบนี่ไม่ธรรมดานะเนี่ยดูดิ ปุ๊บ นี่เลยฟุ๊บอ๋อไปสั่ง KFC มากินได้ ราคาเท่าไหร่นะถ้าเป็นเงินไทย
1,100 บาทค่ะ
1,100 บาท
อันนี้เป็นราคาที่เราจองผ่านเอเจนซี่ค่ะ 1,100 บาท
อ๋อโอเค
แม่นฮอดสถานีหลวงพระบางแล้ว ขอให้ทุกท่านระมัดระวังขณะที่ก้าวลงจากรถ และติดตามฟังสัญญาณแจ้งเตือนเมื่อรถกำลังออก
ครับถึงแล้วครับสถานีหลวงพระบาง ขอบใจ เย้ ออกแล้ว Welcome to หลวงพระบาง ถึงแล้วครับสถานีหลวงพระบางเราออกไปเมืองหลวงพระบางดีกว่าโจ ต่างชาติเริ่มทยอยเข้ามาแล้วครับช่วงนี้นะครับด่านเปิดประเทศเปิดแล้วเราจะเห็นหลวงพระบางในบรรยากาศและอารมณ์คึกครื้นนะฮะจากนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับไม่แพ้คนไทยเลยครับตอนนี้ฝรั่งก็เริ่มเข้ามาแล้วนี่เป็นบรรยากาศของสถานีหลวงพระบางนะครับสถานีรถไฟฟ้าขบวนล้านช้างนะครับเส้นทางเวียงจันทร์ปลายทางที่คุนหมิงนะฮะแต่ว่าตอนนี้เราสามารถมาลงได้แค่ปลายทางสถานีบ่อเต็นนะครับทริปของเรานี้ก็จะลงที่นี่แหละหลวงพระบาง เดี๋ยวเราจะต้องไปหารถต่อนะครับจากหน้าสถานีหลวงพระบางแล้วเข้าไปในเมืองนะครับ ไม่รู้ว่าเราต้องไปขึ้นรถที่ไหนนะเดี๋ยวก็ตามไปดูแล้วกัน ไปครับเราจะออกประตูสู่นครหลวงพระบางกันแล้วฮ่าฮ่า คนเยอะมากเลย โอ้มีทั้งทัวร์ทั้งมาส่วนตัวนะฮะเดี๋ยวให้ชมบรรยากาศของสถานีหลวงพระบางนะครับว่าจะสวยงามขนาดไหนเดี๋ยวไปถ่ายรูปกันดีกว่า ไปครับเดี๋ยวเราไปติดต่อรถเข้าเมืองกันต่อหารถก่อนไม่รู้ว่ามีหรือเปล่ารถยังไว้
ยังไงซื้อฟรีแล้วก็จะจัดรถให้
อ๋อ คนละจักมือจักพัน
35,000
35,000คนละ35,000กีบนะครับคนละเท่าไหร่ไอ้
คนหนึ่ง35
35โดย
คนละ70 บาท
ขอบใจ
ตึม20,000
โอเคครับได้รถแล้วสบายใจแล้วทีนี้
ขึ้นรถตรงไหนอ้าย
อ๋อ
คันนี้เนาะ
คันนี้เลยป่ะถ้าลงรถไฟแล้วก็มาซื้อปี้ขึ้นรถได้ที่เต็นท์สีน้ำเงินเลยไปแล้วเราก็จะไปที่ที่พักกันแล้วคืนนี้เราพักกันที่ไมลาวโฮมครับเราต้องบอกสถานที่ที่เราจะไปพักด้วยนะครับเพราะว่ารถเขาจะไปส่งตามสถานที่ที่เราพักนะครับก็ใช้เวลาประมาณ20 นาทีครับจากสถานีหลวงพระบางนะครับไปที่ในตัวเมืองหลวงพระบางนะครับประมาณ17-18 หลักก็ประมาณ20 นาทีโดยประมาณเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ในเมืองหลวงพระบางนะ โอเคถึงแล้ว เราพักอยู่ตรงนี้แหละ ที่พักเรานะครับอยู่ตรงซอยของร้านกาแฟโจมาเลยไปเดี๋ยวเราจะพาเดินไปชมที่พักของเรานะ Welcome to หลวงพระบางโอ้อันนี้ชาวต่างชาติเยอะเลย
The tour โอเค
เริ่มทยอยเข้ามาแล้วนะนี่ถึงแล้วโอ้นี่แหละ My Lao Home นี่เป็นอัตราค่าพักที่นี่นะครับเราอยู่ห้องไหนเราอยู่ห้อง deluxe นี่ผมจองเป็นห้อง deluxe มานะครับราคา 225,000 กีบนะครับ 25,000 กีบกับ
อันนี้วันจันทร์ถึงพฤหัส
30,000 กีบ
คูณ2ก็500 บาทคืนละ 500 วันจันทร์ถึงพฤหัส
อ๋ออันนี้จันทร์ วันจันทร์ถึงวันพฤหัสเป็น rate นี้เนาะถ้าห้อง deluxe วันนี้จันทร์ฮอดพฤหัสได้ rate นี้วันเสาร์อาทิตย์ได้ rate นี้เนาะโอเคนี่ผมพักอยู่ที่นะครับโรงแรมไมลาวโฮม ไปครับได้แล้วขึ้นห้องพักไปเก็บของเก็บสัมภาระก่อนแล้วก็เราเช่ามอเตอร์ไซค์ไว้แล้ววันนี้ เดิน ไมลาวโฮมนะฮะพักที่นี่นะจองเป็นห้อง deluxe มาฮะราคา 25,000 กีบไปเดี๋ยวขึ้นห้องก่อนนะครับเดี๋ยวรีวิวห้องพักให้ชมอีกทีหนึ่งแทนมาถึงแล้วโอเควันนี้เราพักกันที่ห้อง number C4 นะครับเดี๋ยวเอาไปรีวิวนี่นะครับ250,000 กีบเนาะห้องก็จะประมาณนี้อันนี้เป็นห้อง deluxe นะครับก็จะมีแอร์มีทีวีก็มาตรฐานทั่วไปนั่นแหละครับ 50,000 กีบตกเป็นเงินไทยเท่าไหร่ครับ
500 บาท
500 บาทคุณผู้ชม500 บาทที่ห้องขนาดนี้เนี่ยที่หลวงพระบางเนี่ยถือว่าแบบโอ้แต่ช่วงนี้มันค่าเงินลาวมันอ่อนนั่นแหละถ้าตีเป็นเงินไทยแล้วมันค่อนข้างที่จะถูกมากนะครับค่าที่พักอยู่ที่นี่นะอันนี้ขนาดห้องดีลักซ์นะครับเนี่ยแต่ว่าถ้าจอง Agoda มันก็จะถูกกว่านะแล้วแต่ความสะดวกของท่านผู้ชมเลยนะฮะเดี๋ยวเที่ยวไว้พรุ่งนี้แล้วกันเนาะพรุ่งนี้เช้าเป็นวันที่2โอเคเดี๋ยวไปชมกันตอนที่เราพาไปเลาะนะฮะ ขี่รถเลาะเบิ้งเอาก็ได้
อันนี้เดินไปไก่
นี่แหละครับแผนที่ที่เขาทำให้นักท่องเที่ยวดูง่ายนะฮะจำแค่ที่เราพักนะครับแล้วก็ดูตามแมปเลย
อันนี้วัด เชียงทอง
เดี๋ยวทำการเช่ารถกันครับใส่พาสปอร์ตมันบอกมีน้ำมันด้วย มาแล้ว <laughs> ช่วงนี้น้ำมันหายากนะครับต้องถามกับเจ้าของร้านเช่ารถนะครับให้เขาหาน้ำมันให้เลยจ่ายไปจบๆจะได้ไม่ต้องติดปัญหาหาน้ำมันให้ยุ่งยากนะครับเพราะน้ำมันต้องไปต่อคิวนะโอเครถพร้อมแล้วจุดแรกไปไหนครับไปกาดมืดเนาะหาล้อกินกาดมืดดีกว่าเดี๋ยวถ้ามันบกคือก็จังไปหาร้านซินดัดไป โอเคครับถึงแล้วครับกาดมืดเดี๋ยว พาเดินเลาะหาอะไรกินดีกว่าเพราะค่ำแล้วขี้เกียจไปตะเวนหาร้านซินดาดเดี๋ยวไปเดินเลาะกาดมืดก่อนนะครับเดี๋ยวพาเข้าไป หาของกินในตรอกของกาดมืดนะครับเพราะว่ามันจะเป็นโซนแบบขายของท้องถิ่นนะพวกสตรีทฟู้ดอะ นมโคกทั่วไปก็เหมือนบ้านแล้วครับของกินนี่ มีบ่ ยังนี่ เดินเลาะฮะ กาดมืดเนาะเขาเอิ้นกาดมืดป่ะของกินก็หลากหลายเนาะโอ้นี่ก็น่ากินนะ ปิ้งอันนี้เป็นซุปปิ้งปิ้งเป็ดตำหลวงพระบาง เนี่ยมาล่าบ่มาล่าบ้านเราปิ้งนี่ตำหลวงพระบางนี่
น่ากินน่ากิน
โอ้น่ากินนี่ปลาปิ้งมกเอาอย่างมกอย่างเจ้า
ไข่ปลากับหมกปลาน้ำคอง
หมกปลาน้ำโขงครับ หมกไข่ปลาน้ำของเนี่ยหิวโอ้โทษครับ <laughs> นี่ก็เป็นกับข้าวปิ้งปลาปิ้ง ชิ้น ไข่โตโอเคเดี๋ยวตกลงก่อนว่ากินอะไรดีโอ้นี่นะไข่หมก หมก โอ้น่ากินน่ากิน หมกสมองว่ะอันนี้
อะไร
หมูว่ะ
อย่าง
มีร้านขายหมกเดี๋ยวกลับมาซื้อเด้อ เดี๋ยวกลับมาซื้อไปกินห้องเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวเราหาร้านที่จุดลงก่อนนะครับว่าจะกินอะไรดี นี่น่ากินเนี่ย โอ้มีแกงหน่อไม้น่ากินเลย โอ้ อันนี้ซุ้มเบียร์หลวงพระบางนะเดี๋ยวต้องมาดูแน่นอนขายยังไงครับแพ็คนึงเท่าไหร่ก็
ขวด 55,000
55,000
ขวดหนึ่งเท่าไหร่ 9,000 9,000
อ๋อนี่ก็เป็นบรรยากาศของกาดเมืองนะครับก็จะเป็นคล้ายๆตลาดโต้รุ่งกันแหละสามารถสั่งของเขานั่งกินได้ มีร้านค้าให้เราสั่งเลือกเลยนี่ก็น่าอร่อย ฝรั่งเริ่มเยอะแล้ว สรุปมาจบที่ร้านพี่ครับร้านเรื่อยซื้ออย่างก็
ตำบักหุ่งเหือ
ตำบะฮุงเหือ อ๋อส้มตำเรือตำบะฮุงเหือเอาตำหลวงพระบางเด้อแซ่บๆนี่แหละมาเลือกปิ้งกันอันนี้เขาเอิ้นอย่างครับ
ใส่ว่าแผ่น
อ๋อไส้อั่วแผ่น เอาไส้ใดนี่
อันละ5,000
นี่นะครับอันนี้อย่าง
ใส่หัว บ่เผ็ด
บ่เผ็ดเนาะ
หมูแม่นแหละ
อันนี้คือกันบ่
อันนี้เผ็ด
อันนี้ไหมคือกัน
อันนี้ก็เป็นนี่คือกัน
โอ้เอาเผ็ดอันนึง
อันนี้เนาะ
แม่น อันนี้ตับบ่
ตับไม่10,000แม่นแหละตับไก่
ตับไก่เอาตับไก่ใหม่นึง
ข้าวเหนียวน้ำบ่
เอาเนี่ยเดี๋ยวให้เขาคิดก่อนเดี๋ยวให้เขาคิดตังค์ก่อนครับอันนี้มกยังไง
อันนี้มกไข่ป่ากับมกป่า
ไข่ป่าบอกโอ้ เดี๋ยวเรียกปลาน้ำคลองกันดีกว่า
อันนี้มีย่างคุณแม่นบ่
นี่30,000ไปเราไปนั่งรอกินดีกว่าไปเรานั่งโต๊ะ
มีเครื่องดื่มด้วย
ได้ นี่นะครับเมนูของค่ำคืนนี้ครับตำหลวงพระบางมาถึงแล้วไม่กินไม่ได้ปลาแดกนัวๆนะก็เป็นเส้นบะหุ่งหรือเส้นมะละกอใหญ่ๆ
บอกดูแล้วว่าเรามองเฉย
โอ้ไม่แล้ว ใจ นี่ชิ้นปิ้งที่เราซื้อมาลงเลย เราขายไม่ได้แล้วครับนี่ หลวงพระบางนะโคตรแซ่บบอกเลยอร่อยมากเราซื้อกลับบ้านแน่นอนนี่หมกไข่ปลา และตำหลวงพระบางกับข้าวเย็นวันนี้ง่ายๆไปก่อนพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ โอเคครับขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยเจอกัน
แค่3 ชั่วโมงใช่ไหม ลูกค้ามาทำงานนานทำตลอดเวลามีไหม ก็นั่นแหละ
จ้ำเลย ข้าวเหนียวจ้ำ
โอ้ยเรารีแลกซ์จะตายไม่ได้ ถ้าสมมติแบบเนี้ยต่อไปเวลา
ของแท้ต้องเส้นใหญ่ๆนะหลวงพระบางนะ
กลับบ้าน เขาไม่ใช่โรงงานสักหน่อยวะ ที่จะอยู่ตลอดเวลาคนนี้ทำงานตลอดเวลา
เขาน่าจะใช้แบบ มีดสไลด์อ่ะมีดเฉือน
กินข้าวเสร็จแล้ว
ไอ้ สมัยก่อนอ่ะ
ก็ทำงานตลอด
ปาดแล้วเป็นเส้นยาวๆอ่ะ
นั่งนั่งนอนนอนถ้ามันตกเธอคอหัก
อุ้ยมันได้ feel อ่ะ
ไอ้รู้ว่าเนี่ยโรค
เอาจ้ำดูจ้ำดูเอาข้าวเหนียวจ้ำปลาแดกดูเนี่ย นั่นละ
เคยเปอร์เซ็นต์
ซื้อวะ เบียร์หลวงพระบางแซ่บอีหลี ขออนุญาตกินก่อนนะครับนี่ใกล้จะหมดแล้วหมดแล้วเกลี้ยงจะได้สั่งเพิ่มอีกเบิ้ลอีก โคตรนัวปลาแดกนัวแห้ง ปลาแดกหลวงพระบางเนี่ย
มันนัวมันนัวแบบนัวละมุนออกหวานนะ
ตอนแรกกินแบบชิวๆสบายๆก่อนมาถึงข้ามแล้ว มาแล้วจานที่สองครับตำหลวงพระบางเส้นใหญ่ๆนี่ original สีปลาแดกนะไม่ต้องพูดถึง ถ้ากล้องมัน รับรสได้นะคงจะดีเนาะไปจวดกันจานสองชิมเลยเอา แซ่บแห้ง พี่น้องมา ขึ้นจานสองกัน ตบด้วยเบียร์หลวงพระบางก่อนล้างข้าวล้างข้าว เดินทางมาเหนื่อยนะโดนปลาแดกเข้าไปเนี่ยปลาแดกเข้าเส้นไปเนี่ยความเหนื่อยคุณจะหายไปทันทีเลย Very good ไปละกินข้าวก่อนค่าเสียหายเท่าไหร่ครับวันนี้270 บาทกินจนฮากแตกอันเท่าไหร่นี่ไล่เงินดู
เบียร์ขวดละ 20
ตำหลวงพระบางเท่าไหร่ 15,000 15,000กับ30
30
บาทไทยเบียร์เด้เบียร์หลวงพระบางนี่เด้
เบียร์ขวดละ
10 10,000 10,000 10,000 12 20 บาทโอเคอิ่มหนำสำราญเบิดเลยแซ่บหลาย ร้านซินดาดครับนี่นะครับเป็นบรรยากาศร้านซินดาดของ หลวงพระบางตรงนี้เองไม่งั้นมากินแล้ว ซินดาดเจ้าจุ่มจิ้มจุ่ม เหมือนเป็นตลาดโต้รุ่งอ่ะกาดมืดกาดมืด เสื้อสกรีนชุดพื้นเมืองนี่แหละกาดมืดว่าสั้นว่ามีเสื้อผ้า กระเป๋า ถัก กาดมืดนะในตลาดกลางคืนนั่นแหละกาดมืด ไปหาร้านเบียร์นั่งดีกว่า ได้ที่ drop แล้วครับขึ้นมาบนดาดฟ้าของโรงแรมอินดิโก้นะครับก็จะเป็นโรงแรมที่อยู่ตรง กาดมืดเลยนี่ดูบรรยากาศ นี่แหละด้านล่างของ rooftop โรงแรมก็จะเป็นกาดมืดเลยนะครับข้างบนก็จะเป็นบาร์ โอ้ บาร์เป็นรีสอร์ทนะเป็นบาร์บรรยากาศข้างบนนะครับเป็น rooftop bar นะครับหลังจากที่เราไปกินอาหารค่ำกันที่ตรอกอาหารแล้วนะครับเราก็มาหาเครื่องดื่มล้างปากนิดนึงล้างคาวปาก เขาเรียกว่า welcome drink ครับ welcome drink เป็นการแสดงสัญลักษณ์ว่าเราได้เดินทางมาถึงประเทศลาวแล้วแล้วเราตอนนี้เราก็อยู่ที่บนดาดฟ้าของอินดิโก้นะครับแล้วที่ท่านเห็นอยู่ เป็นไฟสว่างแวบๆด้านบนนะเป็นพระธาตุภูสีนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่รู้ว่าเราจะขึ้นไปหรือเปล่านะถ้ามีแรงเราก็จะขึ้นไปนะฮะแต่ตอนนี้เรามา welcome drink ก่อนนี่ หลวงพระบางเบียร์ ส่วนตัวผมชอบหลวงพระบางมากกว่าครับเพราะว่ามันมีความหอมแล้วก็กินง่ายกว่า เบาๆ soft ๆส่วนตัวแล้วถ้ามาหลวงพระบางแนะนำถ้าเป็นคนชอบกินเบียร์แบบ soft ๆเบาๆอร่อยกินได้เรื่อยๆแนะนำเลยหลวงพระบางเบียร์นะอร่อยจริง ตำจอก ปกติแล้วร้านอยู่หลวงพระบางนี่ที่แบบเป็นร้านวัยรุ่นเขาเที่ยวนี่แบบปิดจักโมงครับ
ประมาณ 4 โมง
4 โมงก็คือ
3 โมง 4 โมง
4 ทุ่ม
แม่น
4 ทุ่มประเทศไทย โอ้ครับ ส่วนหลายวัยรุ่นก็สิเข้าผับเลยแม่นบ่
แม่น เข้าผับเลย
บ่มีแบบร้านชิลเลยบ่
บ่มี
อ๋อ โดย ขอบใจหลาย
โดย
<laughs> โอเคครับ ก็น้องเขาที่อยู่อินดิโก้บาร์เขาบอกแล้วนะครับว่าที่นี่ส่วนใหญ่เขาจะปิดประมาณ 10 โมงก็คือ 4 ทุ่มนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้เวลาแล้วที่เขาจะปิดร้านค้ากันนะครับ วันแรกนะครับของการมาเยือนหลวงพระบางนะฮะ ก็ยังไงก็คอยติดตามผมสำหรับทริปหลวงพระบางของวันพรุ่งนี้แล้วกัน ดูครับท่านผู้ชม นี่เรามาสั่งเบียร์เขา 2 ขวดอยู่บนสกาย เขาเรียกว่าสกายบาร์นะ รูฟท็อปบาร์ก็ได้ เป็นมูลค่า 27,000 กีบ ตีเป็นเงินไทยนะครับ 53 บาท <laughs> ตอนนี้เงินไทยที่ผมเข้ามานะครับ 1 บาทเท่ากับ 505 กีบ ก็คำนวณเอาแล้วกันนะครับ ว่าตอนเนี้ยถ้าแนะนำเลยครับว่าถ้าจะมาเที่ยวเพื่อนบ้านเนี่ยมาลาวเนี่ยโอเคสุด ค่าครองชีพตอนนี้ถูกมากสำหรับเงินไทยนะครับ มาเนี่ยคุ้มแน่นอน แล้วเจอกันพรุ่งนี้นะครับสำหรับทริปหลวงพระบางนะฮะ พรุ่งนี้จะพาไปเที่ยว เลาะเที่ยว บ๊ายบาย เจอกัน ฝันดี จุ๊บๆ นี่แหละ อาหารพื้นเมืองนะฮะ อาหารเช้าพื้นเมือง
มันเป็นร้านที่ดังที่สุดในซอยนี้
เรามาถูกที่แล้วครับ เขาเอิ้นหยังครับเอื้อยเนี่ย
ไข่เยี่ยง ไข่เยี่ยง
ไข่เฮี้ยง
เลย
ไข่เฮี้ยง
เลย
ถึงแล้วนี่แหละครับ ข้าวปุ้นแจ่วขิงนะ มาแล้ว เฮือนโบราณข้าวปุ้นแจ่วขิง เรามาเจอร้านขายหวยลาวนะครับ เสี่ยงโชคสักหน่อยหนึ่ง จะเป็นจุดที่แม่น้ำคานและแม่น้ำโขงไหลมาบรรจบกันนะครับ